มาแล้วมาแล้วมาแล้วกวานฟ้า หน้าดำสวัสดีจ้าสีฮอลแลนด์มาแล้วจ้าสีฮอลแลนด์มาแล้วจ้า สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีเด้อ สวัสดีจ้าวันนี้วันแม่เนาะจ้าเนาะ วันนี้วันแม่เด้อจ้า ก็ขอให้ คุณแม่และย่า สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้าเนาะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนาะจ้าเนาะ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเนาะจ้าเนาะโรคภัยอย่ามีเนาะจ้าเนาะ สี ขอพรให้แม่ กับย่าเนาะจ้าเนาะ และเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนเนาะจ้าเนาะวันนี้วัน12 สิงหาเนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ๋าขอบคุณด้วยจ้ะที่กดไลค์กดแชร์ให้สี สีขอช่วยกำลังแรง สีขอกำลัง ใจ ช่วย ดันให้สีด้วยเด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์ให้สีเด้อจ้าเด้อสีฮอลแลนด์เด้อจ้าเด้อขอขอบพระคุณ เด้อจ้าเด้อ สีไม่มีอะไรจ้าวันนี้สีก็ ตื่นมาก็กินจ้ะตีนไก่นะจ้ะตีนไก่จ้ะตีนไก่ล้วนๆเนาะจ้ะเนาะ ตีนไก่ผักของเราอันนี้จ้ะ ผักของเราก็มีโชอม ตัว พริกหวานสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะมีผักชีจ้ะ มากินกันเลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ น้ำยาสูตรโคราชเด้อจ้ะเด้อน้ำยาสูตรโคราชจะตีนไก่จ้ะ เดี๋ยวก่อนเนาะลองชิมก่อนเนาะว่า จะยังไงว่าจะอร่อยไหมชอบนะจ๊ะเนาะ ตีนไก่จ้ะตีนไก่วันนี้ตีนไก่น้ำยาตีนไก่ ขอเติมเพชรนิดหนึ่งเนาะ พริกจ้ะพริก โอ้จะเผ็ดไหมเนาะนี่เนาะ อร่อยจ้ะ อร่อย กินไก่เด้อ <laughs> กินไก่อวบอวบพี่น้อง กินก็ชอบไม่ค่อยชนะเท่าไหร่วะ ขออนุญาตมือเด้อ คนเด้อ พริกเผ็ดเผ็ด หวานหวาน เผือกยาวๆ วันนี้ใส่แก้วจ้ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้สีก็จะลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอขอบพระคุณจ้ะ ที่กดไลค์กดแชร์ คนไหนกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆเด้อจ้ะเด้อ ถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่หวยใต้ดินเด้อจ้ะเด้อ ขอขอบพระคุณจากไกลหวยจะออกแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะจ๊ะนะจ๊ะ สีฮอลแลนด์จ้าขอบคุณนะคะ พี่น้องช่วงนี้โควิดเนาะฮอลแลนด์หรือว่ารอบโลกนะจ๊ะเนาะอย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกปิดปากด้วยเด้อจ้ะเด้อ ดูแลสุขภาพจ้ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะจ๊ะเนาะสี เริ่มทำใหม่ๆเนาะเดี๋ยวมันจะ อัปโหลดยากเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสีก็จะกินต่อเด้อจ้ะสียังไม่อิ่มเด้อจ้ะเด้อ ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ขอบคุณเด้อที่กดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า